นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นจะทอดไข่เจ้า เมื่อเจ๊านี่นะ ทอดไข่แผ่นธรรมดาธรรมดาเจ้า จะใส่หอมแดงเนาะ หรือหอมบัวเจ้า ใบหอม แล้วก็ใส่บะเขือส้มตวยเจ้า นี่เจ้า ตอกไข่ละ ตอกไข่ถอกลงไป ไข่กี่แก่นนะแม่ ห้าแก่น นี่ นี่เจ้า ปรุงรสละ ใส่รสดีลงไปแหมหน่อยนึ่ง ตามด้วยซีอิ๊วขาวเด็กอ้วนแหมหน่อยนึ่งเจ้า นี่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็คนหื้อเข้ากั๋นเลยเจ้า นี่เจ้า น้ำมันฮ้อนละ เอาหอมเตียมลงไปเจียวน้ำมันก่อนเจ้า นี่เจ้า ฮ้อนแล้วก็ถอกไข่ลงไปเลยเจ้า ทอดไข่แผ่นแบบง่ายๆ เนาะ เฮาจะฮ้องไข่แผ่นนี่เจ้า หรือว่าไข่เจียวเนาะ คนไทยเปิ้นฮ้อง นี่เฮาใส่อันมะเขือส้ม ใบหอม หอมแดงเจ้า ถ้าเฮาบ่ใส่หอมแดง เฮาใส่หอมหัวใหญ่ก็ลำเจ้า หวาน วันนี้หอมหัวใหญ่เฮาบ่มี เฮาก็ใส่หอมแดง ใส่หอมแดงก็ตึงลำเจ้า มันหวานเหมือนกั๋น โอ้ โอ้ ดู หอมสอด <laughs> โอ้ เริ่มจะเป๋นแผ่นมาแล้วเจ้า ฟูมาละ ดู จิ้มได้เตื้อ มันโลเล่แน่เนาะ ตังลุ่มมันตันแฮมเตื้อ ปิ้นละเจ้า ปิ้นละ โอ้ นี่เหรอ <laughs> นึกว่าจะแล้วแล้วนะ นี่เจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า นี่ดู โอ้ ไข่แผ่นฟูๆ หอมหอมเจ้า น่ากิ๋นขนาดเลย ผ่อควันเหรอ ควันกุนๆ ฮ้อนๆ เลยเจ้า หอมสอดๆ เรียบร้อยแล้วเจ้า ใส่จานได้เลย อุ้ย กรอบ กรอบฟู น่าอร่อยมาก นี่เจ้า ลักจิ้มไข่ก่อน อุ้ย ฮ้อนอะ นี่ นี่ หอมหอม ลำอะ ลำหอม <laughs> ลำ ลำเจ้า มากิ๋นข้าวเจ๊าตวยกั๋นเจ้า ไข่ทอดง่ายๆ นะวันนี้นะ